ลกโสมมเป็นพวกซื้อพวกปล้นมาเนี่ยพวกโกงมามันจะให้กำเนิดรัฐบาลที่เป็นตัวแทนของปวงชนที่แท้จริงได้อย่างไรเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ กกต.จะต้องสำนึกสังวรไว้ให้มากว่านี่คือจิตวิญญาณและหน้าที่ที่ตัวเองจะต้องทำไม่ใช่มาเอาแต่รับรองไปก่อนและสอยทีหลังเขาก็กล่าวหาว่าคุณสอยเงินนะสิ
ครับ
พอต้นกระปะพฤกษ์
ใช่
<laughs> ครับ
ไอ้ต้นกระปะพฤกษ์นี่มัน
พอสอยที่มันมีรางวัลใช่
ดอกมันเล็กๆไอ้นี่มันได้ข่าวมันเป็นกิโลนะ
ไม่กี่
มาไปกินแล้ว
มันจะสอยไหวกิ่งไม่หักเหรอ
ครับ
กิโลละล้าน
งั้นสิ่งที่กกต.รับรองมา ในวันเมื่อวานนี้แล้วก็กำลังจะมีการให้สัมภาษณ์โดย เลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งแล้วก็เจ้าหน้าที่ของกกต.ว่า จะพยายามรับรองต่อให้เสร็จภายในวันที่ 28 กรกฎาคม และทางคุณสุเทพเองเนี่ยก็บอกว่า ยังไงเนี่ยกกต.จะต้องใช้คำว่าจะต้องเลยนะครับ จะต้องรับรองให้ทัน ต้องทำให้ทัน เพราะถ้าเกิดทำไม่ทันแล้วเนี่ยก็จะมีปัญหา
สุเทพพูดฐานะอะไรเนี่ย
ฐานะที่มีผู้สื่อข่าวถาม
แล้วคุณมีฐานะพูดอะไรที่เกี่ยวข้อง
ครับตรงนี้ก็เลยอยากฟังท่านในช่วงหน้าครับเดี๋ยวเราพักสักครู่นะครับ กลับเข้าสู่รายการสู้เพื่อบ้านเมืองนะครับในช่วงที่2เป็นช่วงที่อยากจะเรียนถามทั้งสองท่านว่าการที่กกต.พยายามจะรับรองผลอย่างกรณีของนายบุญเกียรติรักชาติเจริญรองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง ให้สัมภาษณ์วันนี้บอกว่า จำนวนสสที่ยังไม่รับรองทั้งหมดจะพยายามรับรอง และสอบสวนให้เสร็จภายในวันที่ 28 กรกฎาคม และก็จะสามารถทำให้สสประกาศรับรองได้ครบ95%เพื่อให้สามารถเปิดประชุมสภาได้ซึ่งก็มาสอดคล้องกับคำให้สัมภาษณ์ของ คุณสุเทพเทือกสุบรรณนะครับซึ่งนักข่าวได้ถามว่าการรับรองกกต.ที่มีหลายขยักเนี่ยนะครับ มันอาจจะไม่ทันตามกฎหมายจะทำยังไง นายสุเทพกล่าวว่าต้องทำให้ทัน และกกต.ต้องรับรอง เขาก็รับรองเท่านั้นส่วนที่เหลือยังไม่ได้รับรองก็ต้องดำเนินการให้ทันเพราะจะต้องเรียกประชุมสภาหลังการเลือกตั้ง
คุณมีส่วนได้เสีย
ครับ
เพราะคุณลงเลือกตั้งโดยคุณพูดได้ไง
ตรงนี้ครับเป็นคำถามที่
ถูกไหม
ครับ
มันบอกอาการถึง จ่ายไปเยอะหน้ามืด
หรือเปล่า <laughs> ครับ
คือมันอย่างนี้ ผมมีมุมว่าวันนี้เนี่ยกรอบของกฎหมายเนี่ย
ครับ
เขาวางหลักสำคัญที่การเลือกตั้งสุจริตเที่ยงธรรม แล้วก็เมื่อคุณมีท่าทีอย่างนี้ในการบริหารจัดการการเลือกตั้งพรรคการเมืองที่ลงก็รู้
ครับ
เมื่อรู้ เขาก็ไม่ต้องเกรงใจเพราะยังไงสุดท้ายเนี่ยรับรองก่อนสอยทีหลัง
ครับ
แล้วก็รอบที่แล้วก็สอยไม่สำเร็จด้วย ถูกไหม
ครับ
ฉะนั้นไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นการใช้อำนาจบริหารในฐานะองค์กรอิสระ
โดยผิดกฎหมายเลยท่าน
โดยผิดกฎหมายแล้วก็
ครับ
ไม่ได้ ให้เกียรติไม่ได้ให้ศักดิ์ให้ศรีกับประชาชนตามรัฐธรรมนูญ
ครับ
คือในกฎหมายนี่ให้กกต.ต้องดำเนินการตรวจสอบไต่สวนและวินิจฉัยโดยพลัน
ครับ
คือคุณต้องรีบตรวจสอบไต่สวนอย่างรวดเร็วเลยนะทั้งวันทั้งคืน และนี่คุณไม่ทำเมื่อมีเรื่องร้องเรียนอยู่คุณรับรองไม่ได้เพราะนั้นมันไม่บริมันไม่สุจริตแล้วและมันก็ไม่เที่ยงธรรมด้วยการที่คุณรับรองคนที่ถูกกล่าวหามากมายเนี่ย
ครับ
และวันนี้นะพอยิ่งช้าไปทำไม
ครับ
เรื่องร้องเรียนทั้งคุณยิ่งลักษณ์ทั้งคุณอภิสิทธิ์ทั้งคุณสุเทพทั้งคุณชัยชิดชอบและพวกเสื้อแดงเนี่ยมันยิ่งร้องกันเข้ามาเรื่อยๆพอร้องเข้ามาเรื่อยๆกกต.ก็รับรองไม่ได้แล้ว
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยมีแนวโน้มว่าท่านเหล่านี้ อาจจะตาค้างตึงอยู่ในบัญชี
ยกเข่ง
25 คน
ครับ
เพราะว่ากกต.ถ้ารับรองถ้าจะให้ประชุมได้เนี่ยคุณรับรองได้ก็ แค่ 495 คนเท่านั้น
ครับ
475 คน
ครับ
ซึ่งก็ผิดกฎหมายอีกอย่างที่อาจารย์วิสุทธิ์โพธิแท่นเนี่ยเพราะกรณีนี้เนี่ยอาจารย์วิสุทธิ์จะรอดคุกคนเดียว
ครับ ครับ
ถูกเดี๋ยวกันนะ
ครับ
ตกลงกฎหมายเขียนข้อไหนไว้เพื่อให้มีการประชุมสภาได้ ขอให้เหมาเข่งไปก่อนแล้วสอยทีหลังมีเหรอ
นี่คือคำรับสารภาพว่าข้าพเจ้าทำผิดกฎหมายแล้วนะ
ครับ
คำว่าจะสอยทีหลังหมายความมีเรื่องร้องเรียนแล้วแต่ไม่ยอมสอยไม่ยอมพิจารณาให้มันเสร็จสิ้น
ฉะนั้นคุณก็ต้องคำนึงถึงประชาชนในฐานะเจ้าของอำนาจอธิปไตยเขาเป็นเจ้าของประเทศ
ครับ
ถ้าอย่างนี้ก็กลายเป็นว่ากกต.เข้ามา แล้วคำนึงถึงแต่นักการเมือง500คนเพื่อไปเปิดสภาไปตั้งรัฐบาลแล้วภารกิจข้าเสร็จแล้วจะสอยไม่สอยว่ากันอีกทีนึงแต่พูดกับประชาชนว่าสอยแล้ว3
ครับ
ปีคุณไม่เคยสอยจนยุบสภาเสร็จ นี่ยังไม่พูดเบื้องหลังที่ไม่สอยคืออะไรนะ
ครับ
ไม่อยากพูดนะแต่ว่ามันเต็มรูหูหมดแหละ
ครับ
ตอนนี้มันอย่างนี้เอาละ ประชาชนบางส่วนก็คิดว่าถ้าอาจารย์ไชยวัฒน์กับอาจารย์ไพศาลพูดอย่างนี้บ้านเมืองไม่มีรัฐบาลถาวรมาบ้านเมืองจะอยู่ยังไงอะไร ผมเรียนตรงไปตรงมาเลยวันนี้การตั้งรัฐบาลไม่ง่ายอย่างที่คิด
ครับ
แค่ปัญหารัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมนี่ก็ปฏิเสธกันวุ่นแล้วนะ เราพูดคนแรกก็ประวิตรวงษ์สุวรรณ
ใช่ครับ
จนไปจนถึง สุดท้ายก็ผบ.ทร.
ครับ
สุดท้ายก็ผบ.สส คนล่าสุดผบ.สสนี่เนี่ย
ทรงกิตติจักรบาล
ท่านไปกับผบ.ทร.ในวันสำคัญไปบรูไนก็ลือกันใหญ่ว่าไปเจอ
ครับ
จะเจอจริงเจอเท็จยังพิสูจน์ไม่ได้แต่เจ้าตัวปฏิเสธ
แต่ข้อครหาเกิดแล้วครับ
ผมบอกตรงไปตรงมาเลยว่าข้อมูลที่ผมได้มาผบ.สสเนี่ย
ครับ
ไม่อยากจะเรียกชื่อจริงนะชื่อเล่นท่านยังได้เลย พลเอก ตุ้ย
ตุ้ย
ต่อเต่าสลูยอยักษ์มิโท
ครับ
ตุ้ยตุ้ยตุ้ย
ครับ
ท่านเป็นทหารม้า เป็นพลเอก ที่มี อายุ มีอาวุโส มากกว่าใครในกองทัพ
ครับ
พูดถึงทหารม้าต้องรู้ คู่กับใคร
ครับ
คู่กับท่านประธานองคมนตรี คนนี้จะกล้าไปรับตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมในรัฐบาลของยิ่งลักษณ์ได้ยังไง เป็นไปไม่ได้เลย เมื่อเป็นไม่ได้มันก็ต้องวนกลับมา
ครับ
ว่า จะพลเอก ตุ้ยคนหนึ่งไหมนามสกุลชินวัตร
ครับ <laughs>
ก็ใช้สิทธิ์ชินวัตรก็ชื่อเล่นชื่อเดียวกันเนี่ย
ครับชื่อเดียวกันครับ
ก็ปรากฏว่า เจ้าของพรรคตัวจริงไม่เอาเดี๋ยวมีปัญหา ถูกไหมเพราะมันจะมีชินวัตรสองคนคนหนึ่งเป็นนายกคนหนึ่งเป็นรัฐมนตรีกลาโหม
ครับ
พังตั้งแต่ตั้ง ก็ต้องวนไปสูตรสมัครสมชาย ก็คือนายกนั่งควบ
ครับ
ซึ่งออกมาแล้วแต่ปฏิเสธอยู่
ครับ
ถ้านายกนั่งควบ ก็เป็นผู้หญิงที่เอากระโปรงครอบทหารเลยนะทหารรับได้เหรอ
ครับ เออเออ
ถึงต้องปฏิเสธเพราะมุมนี้ไง ไม่งั้นนะถ้าเป็นสมัครสมชายก็ควบไปแล้วเพราะมันหาไม่ได้เวลาเนี้ย แล้วยิ่งทอดไปทอดไปนะ
ครับ
ทหารนอกราชการที่อยู่ในเพื่อไทยทุกคนเล็งจะเป็น รัฐมนตรีกลาโหมกัน โอ้ยไล่กันน่าดู
พอไปเป็นรถโค้ดเลยนะครับ
นี่ผมไม่พูดว่าทุกคนกำลังจะ ให้แขวนยิ่งลักษณ์เพื่อเล็งกันเป็นนายกนะ
<laughs>
ก็มีกลาโหมคนหนึ่งฉะนั้น ที่หวังว่าถ้ามีการรับรองแล้วไม่แล้วสอยทีหลังจะได้ตั้งรัฐบาลได้ง่ายๆอะไรอย่าฝันว่าง่ายอย่างที่คิด นี่พูดถึงประชาชนผู้ประกอบการทั้งหลายเลยที่แอบเชียร์อยู่
ครับ ครับ
ส่วนประชาชนที่รู้ว่า บ้านมึงไม่เรียบร้อยวุ่นแน่ๆไม่ต้องพูดถึงคนกลุ่มนั้น
ผมขอแวะตรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเสียหน่อยนะครับผมเป็นคนจุดประเด็นให้ตั้งข้อสังเกตเตือนผู้เกี่ยวข้องว่า
ครับ
ซึ่งจะตั้งผู้ใดเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนั้นน่ะ
ครับ
ให้พิจารณาประหนึ่งว่าเอาเสือมาเลี้ยง ถ้าเอาเสือไม่ดีมาเลี้ยงนะครับ ไอ้ฝูงเสือดีๆเนี่ยเขาจะมากัดเสือนั้นแล้วก็กัดไอ้คนเลี้ยงเสือตายไปพร้อมกัน หรือถ้าหากว่าเกิดคุณเลี้ยงเสือไม่ดีแต่เลี้ยงดีขึ้นมา มันสามารถควบคุมฝูงได้ขึ้นมา แต่เสือไม่ดีนะมันกินไม่รู้จักอิ่มวันหนึ่งมันก็กินคนเลี้ยงตายเหมือนกัน
ครับ
ผมให้โลกนิติบทนี้ไปเพื่อเตือนผู้เกี่ยวข้อง วันนี้ก็ขอเตือนพี่น้องทหาร ทั้งหลายในกองทัพทั้งที่อยู่ในประจำการและนอกประจำการท่านสดับให้จงดี ท่านได้กรุณาตั้งข้อสังเกตว่า ทำไมมีการโยนชื่อผมใช้คำว่าโยนนะเหมือนโยนกระดูกให้หมาแย่งกันนะ
ใครโยน
ไม่รู้แหละไม่ต้องพูดถึงแหละ ทำไมจึงโยนชื่อ ผู้ที่จะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมออกมาถึงวันนี้นะ16ชื่อแล้ว
อืม
ทั้งที่กระทรวงอื่นนะ กระทรวงคมนาคมที่ผลประโยชน์มหาศาลเนี่ย
เงียบ
ก็เพิ่ง2ชื่อ หรือชื่อเดียว
ครับ
ที่เป็นชื่อเด่นๆอยู่ชื่อเดียว กระทรวงอื่นชื่อ2ชื่อเป็นอย่างมาก3ชื่อมากสุดแล้ว ทำไมกระทรวงกลาโหมจึงโยนชื่อมาถึง16ชื่อ พี่น้องทหารท่านคิดกันบ้างหรือเปล่า ผมเป็นพลเรือน แต่ชีวิตเนี้ยก็ทำงานคลุกคลีอยู่กับทหารมาเนี่ย 20-30 ปีแล้วเหมือนกัน นี่ไม่ใช่เรื่องปกตินะครับ ผลของการโยนชื่อมามากๆเป็นยังไง เกิดความหวาดระแวงกันทั้งกองทัพหมดเลย เกิดการแบ่งพรรคแบ่งพวกเกิดการล็อบบี้กันเป็นการใหญ่เพื่อจะเป็นรัฐมนตรี นี่คือกลอุบายหรือเปล่า ที่จะทำให้ทหารอ่อนแอ ทำให้ทหารแตกความสามัคคีกัน เพื่อ ใครจะทำอะไรที่สะดวกสบายขึ้นสักหน่อยหนึ่ง
ครับ
พี่น้องทหารครับ อย่างไรพวกท่านเนี่ยก็เป็นสายเลือดจปรด้วยกันนะ อย่างไรเสียพวกท่านเนี่ย ก็ล้วนเคยร่วมกัน ถวายสัตย์ปฏิญาณต่อธงชัยเฉลิมพล ถวายสัตย์ปฏิญาณต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาด้วยกัน ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมเป็นร่วมตายมาด้วยกัน อย่าได้แตกแยกแตกสามัคคีกันเพราะสิ่งที่เขาโยนมาอย่างนี้เลยครับคิดให้ดีว่าจะเป็นอย่างที่ผมพูดหรือไม่ไม่งั้นมันไม่ออกมาตั้ง16ชื่อหรอกครับ
ที่ประเด็นที่อาจารย์ไชยวัฒน์วิเคราะห์เมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยครับว่า โดยสภาพการทั้งหมดเนี่ย เชื่อว่าพรรคที่กำลังมีคะแนนข้างมากคงไม่เอาผบ.ทบ.ไว้ ซึ่งวันนี้ผู้สื่อข่าวก็ไปถามเรื่องนี้ อาจจะจากสาเหตุที่ท่านอาจารย์ไพศาลได้พูดก็ได้ว่า16ชื่อ ที่จะเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยบวกกับที่ท่านไชยวัฒน์บอกว่าเขาไม่เอาผบ.ทบ.ไว้เนี่ย ผู้สื่อข่าวเลยถามอย่างนี้นะครับถามว่า สังคมกำลังจับตาดูผบ.ทบ.ว่าจะถูกย้ายรู้สึกหวั่นไหวหรือไม่อันนี้ถามพลเอกประยุทธ์เลยนะครับ
อืม
พลเอกประยุทธ์ย้อนถามกลับว่า ทำไม ตนไม่ได้ทำความผิดอะไร และตนก็ทำหน้าที่ของตนเพราะในฐานะที่เป็นข้าราชการประจำก็เป็นส่วนหนึ่ง ประโยคตรงนี้ครับที่ผู้สื่อข่าวฟังแล้วรู้สึกว่า ศักดิ์ศรีกองทัพจริงๆเนี่ย มันควรจะอยู่จุดไหนครับ
คือท่านพลเอกประยุทธ์ผู้บัญชาการทหารบกท่านผู้นี้นะครับท่านเป็นสุภาพบุรุษนะ
ครับ
และพูดให้เกียรติคนเกรงใจคนบางทีแม้จะมีความรู้สึกลึกๆในใจบ้างเนี่ย
ครับ
ก็ยังแสดงท่าทีด้วยความเกรงใจอยู่นั่นแหละท่านก็พูดโดยซื่อของท่านนะ
ครับ
แต่ถ้าคำถามนี้มาถามผมนะ
ครับ
ผมก็จะตอบว่า เมื่อมีอำนาจก็ลองดูสิก็ทำได้ก็ทำ
<laughs> นั่นแหละสิครับคืออยากฟังให้รู้สึกว่ามันอิ่มใจว่า ทหารรักษาความมั่นคงและประชาชนก็มุ่งหวังเนี่ยครับ
รู้ไหมที่มันหารัฐมนตรีกลาโหมยากมาก ลึกๆมันก็คือจะเอาใครมา แล้วพูดกับผบ.ทบ.รู้เรื่อง
ครับ เพราะตอนนี้ข้างล่างก็โดนครับครับ
นี่คือประเด็นสำคัญ
ใครจะคุยกับผบ.ทบ.รู้เรื่อง
ใช่
ในขณะที่ข้างล่างนี่ก็โดนแซะฐานไปแล้วครับ
ขณะเดียวกันอีกมุมนึงก็คือ แล้วจะกล้าย้ายให้ด้วย
รอบ่อยคนหนึ่งที่จะมาทำหน้าที่นี้ครับ
ใช่ เพราะว่าถ้าถึงตรงนั้นปุ๊บพอไปถามนายกนายกว่า กลาโหมก็เสนอมา
ครับ เป็นความเห็นของฝ่ายกองทัพ
ซึ่งมันถึงหาคนไม่ได้ เพราะว่ามันมีทั้งนัยยะที่ผมว่าสองนัยยะ อยู่ในวาระเดียวกัน
ครับ
คืออย่างนี้พี่น้องครับถ้าสมมติตั้งรัฐมนตรีกลาโหมมา แล้วไม่แตะทหารนะตั้งง่ายถูกไหม
ครับ
ตั้งใครก็ได้ตั้งนายไพศาลนี่ก็ไปนั่งกลาโหมได้นะคือไม่แตะทหารเขาว่ากัน
ครับ
แล้วก็เพียงแต่ดูแลนโยบายสนับสนุนเรื่องงบประมาณรายจ่ายงบประมาณในการปรับปรุงกองทัพให้มีความเข้มแข็งขึ้น
ครับ
ตั้งใครก็ได้ เพราะทหารก็มีระบบนะ ทำง่าย
ครับ
แต่ถ้าตั้งเพื่อมีเงื่อนไขว่าไปปลดผบ.ท่านนั้นท่านนี้ท่านนี้ไอ้คนที่จะรับมางานนี่นะครับต้องคิดมาก
ครับ
เพราะนี่คือการแหย่เสือ แล้วเขาก็แหย่ไม่หยุดนะแหย่ประธานองคมนตรีใช่ไหม นี่
ครับ
หนังสือพิมพ์ก็เขียนว่าแหย่พลเอกประยุทธ์ ก็เหมือนซามูไรอย่างที่ผมบอกนี่แหละ
นี่จริงๆ
ว่าถือดาบกันอยู่กระพริบตาเนี่ยรู้แล้วคุณตายแน่
ครับ
ทั้งสองคนที่กอดคอกันไปดูไบเนี่ยเกษียณอายุ
กันยานี้
ทั้งคู่นะ
ครับ
ผบ.ทล.กับ พลเอกกิต ทรงกิติเนี่ย คือจริงๆเนี่ย